สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมารีวิวตัวละครใหม่ล่าสุดอย่างโคนี่ผู้พิพากษาจันทราธาตุมืดเลเวลร้อยมาดูกันว่าตัวละครใหม่จะโหดขนาดไหนแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูกมีเกมให้เลือกมากมายแถมโปรโมชั่นลดราคามีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็ควันพันแมนเราก็มีนะนี่ไงโคตรถูกบอกเลยแถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ยเข้าไวจัดอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้ก็อยู่ช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม Line Idle Ranger นะครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปนะครับ อี พี ที่แล้วผมได้ทำการเปิดเนี้ยโคนี่แต่ว่ามันไม่ออกนะครับตอนนี้ผมได้โคนี่มาเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยวันนี้พร้อมที่จะรีวิวแล้วมาดูกันว่าตัวละครใหม่จะโหดขนาดไหนแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับขาดประมาณ หกหมื่น ก็จะหนึ่งล้านนะครับแล้วก็ช่องเราเมื่อสมาชิกเพียงยี่สิบบาทสามสิบห้าบาทห้าสิบบาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ฟรีไฟ Roblox One Punch Man และเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์ได้ให้ใช้นะครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับอย่าลืมไปเติมที่ ยี่สิบสี่ Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับตอนนี้โคนี่ของผมนะครับเลเวลร้อยอันนี้ผมมาตัวเดียวนะบอกเลยว่าตัวเดียวแต่ว่าไม่ได้ใส่ของด้วยเออมาดูกันว่าจะสุดขนาดไหนนะอ่ะ ขออนุญาตเลื่อนไปหาโคนี่นี่เป็นไงโคนี่เลเวลร้อยเนี่ยก็คือ skill หนึ่งจะสร้างความเสียหาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับแล้วก็มีโอกาสนะครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูติดใบทั้งหมดเก้าตัวนะครับแล้วก็ใครที่ติดใบเนี่ยจะโดนความเสียหายเพิ่มเติมนั่นเองนะครับแล้วก็ skill ที่สองนะครับจะสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลดความเร็วในการโจมตีแล้วก็จะประทับตานะครับซึ่งประทับตาเนี่ยมันจะเปิดตอนเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยเราจะได้ทำการติดสถานะประทับตาใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับตัวตัวเราเองอะแล้วก็เด้งเลือดให้กับเราด้วยนะครับนี่คือความโกงของเจ้าโคนี่พิพากษาจันทรานะครับอ่ะนี่คือโคนี่ของผมนะเดี๋ยวผมจะลองติดตั้งอุปกรณ์เข้าไปนะคือตอนนี้ยังไม่ได้ใส่อะไรนะเดี๋ยวผมจะใส่แบบว่าของแบบปกติทั่วไปนะกิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกแล้วกันนะครับอ่ะปึ๊บอันนี้เป็นพลังชีวิตคีแล้วก็หลบใช่ไหมฟื้นฟูคีแล้วก็ความเสียหาย critical นะครับเดี๋ยวผมจะหาตัวที่มันแบบว่าไม่ต้องทับกับตัวตัวอื่นๆอ่ะ ผมไม่มีของนะ <laughs> ไม่มีของนะครับอ่ะ เอาเป็น อัตราคีกับความเสียหายคีแล้วกันโอเคมาปึ๊บแล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมขอหาอัตราคีความเสียหายคีเจาะเกาะนะครับอันนี้จะเป็นเจาะเกาะใช่ไหมอันนี้เลือดแม่นยำนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นป้องกันแม่นยำหลบหลีกอ่าเอาเป็นอันไหนดีนะอันที่มันไม่ทับกับอันอื่นอ่ะความเสียหายต่อศัตรูปกติแม่นยำแม่นยำฟื้นฟูหลบหลีกอืมอืมอืมเอาอันไหนดีนะทุกคน ปึ๊บเอา อันนี้แล้วกันอัตราคีมา ตอนนี้ผมใส่ของครบสามช่องแล้วนะ มาดูกันว่าแบบว่าปกติเนี่ยมันจะไหวไหมนะอ่ะฟื้นมาครับบุคูยิงบอสทีเดียวร่วงแล้วไม่รู้บอสไม่รู้บอสหรือว่าทักษะนะอ่ะปึ๊บนี่เห็นไหมมันจะยิงธนูธนูตรงเข้าไปก่อนนะปึ๊บนี่แล้วก็ปล่อยธนูจากฟากฟ้ามานะครับแล้วก็ยิงธนูแบบปกตินะเป็นธนูสีม่วงนะเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นตัวละครธาตุมืดนะครับนี่งานถือว่ารุนแรงนะเดี๋ยวผมจะลองไปด่านไกลๆดูนะอ่ะเดี๋ยวผมอ่ะตีบอสทีเดียวรู้เรื่องเดี๋ยวผมจะไปแบบเอาไปตัวเดียวนะไปสักด่าน ด่านห้าร้อยเลยเออจะไหวป่ะเอาห้าร้อยสี่สิบเลยมาดูว่าตัวละครเดียวจะไหวไหมปึ๊บอุ้ยเฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ทำเป็นเล่นเออขนาดใส่ของกิ๊กกิ๊กก็ก็ของนี่คือแบบไม่มีโจมตีเปอร์เซ็นต์สักชิ้นนะนะเออของไม่มีโจมตีเปอร์เซ็นต์สักชิ้นเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญยังเป็นเวลร้อยด้วยนะยังไม่เป็นร้อยยี่สิบนะถ้าร้อยยี่สิบเนี่ย passive ของเราจะทำงานนะครับก็คือจะติดสถานะให้กับศัตรูนะครับศัตรูก็เวลาโดนใบเนี่ยจะโดน damage เพิ่มเติมแล้วเราก็จะตีเร็วขึ้นแล้วก็เด้งเลือดเนี่ยครับถามว่าโกงไหมผมว่ามันก็เก่งอยู่นะเพราะเป็นตัวละครธาตุมืดตัวแรกด้วยนะเออแต่ว่าธาตุแสงยังไม่มานะส่วนใครที่อยากได้นะไปเปิดได้นะตอนเนี้ย ตอนนี้คือเขาเปิดอยู่นี่ครับก็คือเปิดเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะตอนนี้เหลือยี่สิบเจ็ดวันนะสำหรับใครที่อยากได้นะคือตอน <laughs> คือตัวเนี้ยผมได้มาเพราะว่าล้างตู้นะเออคือผมเปิดมาเนี่ยแทบไม่ออกนะครับมีแค่รอบล้างตู้เนี่ยที่ผมได้ตัวละครนี้มานะแล้วก็ตอนเนี้ยทางเกมเขาก็มีแจกอยู่นะก็จะเป็นนี่เลยประตูมิติเนี่ยธาตุมืดนะเราสามารถเนี่ยเอาตั๋วนะครับแล้วก็ไปเปิดได้นะอันนี้คือเขาแจกตั๋วนะครับแล้วก็ในส่วนของประตูมายาเนี่ยเขาก็จะแจกเป็นธาตุไฟนะครับจะเป็นโซธาตุไฟนะกับตั๋วมืดห้าใบนะใครที่อยากได้นะก็มาเปิดได้นะอ่ะ ปึ๊บเข้ามานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตรับนู่นรับนี่ก่อนปึ๊บโอเครับให้มันเรียบร้อยนะจะมาเปิดนะครับโอเคปึ๊บนี่ไงขนาดด่านห้าร้อยกว่ายังยืนได้เดี๋ยวผมไปด่านพันเดือมาดูกันว่ามันจะยืนไหวไหมไม่งั้นเดี๋ยวผมจะต้องใช้แบบว่า combo ไปนะอ่ะอันนี้ผมลองด่านพันเลยนะใส่ตัวละครเดียวนะครับอ่ะเฮ้ยผมว่าได้อยู่มันโหดอยู่นะเนี่ยดูดิ แล้วคือที่สำคัญนะบอสมันตีเราไม่ตายด้วยไงประเด็นอ่ะเออคือบอสมันตีเราไม่ตายไง บอสมันตีเราไม่ตายนะครับเพราะว่าเรามันโหดเกินนะครับปึ๊บอ่ะเราคอยดูนะถ้าถึงบอสนะครับคือถ้ามันแบบว่าหักล้างธาตุหรือเปล่าต้องดูนะปึ๊บมาบุกบักบุกบักบุกบักเข้าไปนะปับปับปับเฮ้ยแต่ว่าผมเริ่มยืนไม่ไหวแล้วมอนมันโหดเกินอ่ะผมอยากรู้นะครับว่าบอสเนี่ยมันจะตีหักล้างธาตุมืดหรือเปล่านะปึ๊บฟับปึ๊บฟับนะครับ โบบาเข้าไปโอเคโอเคตอนนี้ดีนะคู่หูเรามันยืนได้ไงถ้ายืนไม่ได้ก็เกือบมองเท่งอยู่นะฟืบมาครับตอนนี้เราเจอบอสแล้วนะฟืบมาเฮ้ยเฮ้ยผมว่าไหวอยู่นะขนาดผมมาตัวเดียวด่านหนึ่งพันด้วยเออด่านพันหกสิบผมยังยืนได้นะมอนก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะถ้าเรามีตัวละครธาตุมืดแบบแจ๋วๆนี่ไงตึงจัดนะครับยิงฟุบฟุบฟับฟุบฟับยิงรัวยิงรัวเป็นไงเดี๋ยวลองใส่แบบ combo ดูบ้างนะเดี๋ยวผมจะเอาเป็น combo แบบไหนดี combo โล่ดีกว่า combo โล่แบบว่าให้มันยืนนานๆเออให้มันยืนนานแล้วก็เอาเป็นเมเรียวดัสมายืนเอามายืนอมตะโอเคมาเดี๋ยวไปด่านไกลๆเลยมาดูกันว่ามันจะไหวไหมนะเอาสักด่านพันสี่อะ ด่านพันสี่นี่เป็นไงฟืบมาครับฟุบยิงธนูปั๊บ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 เฮ้ยพันสี่ก็ยังไหวชิวไงตึงจัดนะไงโอ้โหมี buff โล่ด้วยไม่ตายด้วยไงฟืบฟืบฟับฟืบฟับแล้วก็ยิงธนูไปดีนะหืม ถ้าผมมีเพชรนี่ผมจะเปิดเสี่ยงอยู่นะ เปิดเสี่ยงแบบว่าเอาให้มันเป็น ร้อยยี่สิบไง เพราะเวลา ร้อยยี่สิบเนี่ย passive มันจะได้ทำงานนะ พอ passive มันทำงานเราก็จะเก่งขึ้นนะครับ เมื่อศัตรูติดใบแล้วก็ตีเร็วนะ ยิงปุ๊บปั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 บแล้วก็เด้งเลือดเนี่ยมันจะได้โหดขึ้นนะ โอเคด่านพันสี่ผมก็ยังยืนชิวนะ ยังยืนได้อยู่นะครับ เห็นปะ นี่คือแบบใส่ของกิ๊กก๊อกนะ แล้วก็เป็นเลเวลร้อยด้วยนะ เออใครที่อยากว่า เอาไปเล่น พี วี พี เอาไปตีบอส เอาไปไต่ stage นะ ผมคิดว่าตัวนี้ใช้ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ มันไม่ weak ธาตุบอสนะ ปกติเนี่ยถ้าบอสมันชนะทางเรา อย่างสมมติว่าบอสเป็นธาตุไฟใช่ไหมมันก็จะตีธาตุพืชเราทีเดียวตายเลยนะครับ แต่ว่าบอสเนี่ยเห็นไหมบอสธาตุไฟมันก็ตีเราไม่ตายเลยนะ จนกว่าเลือดเราจะหมดเนี่ยเพราะว่าเราไม่ติด weak ธาตุบอสใดๆด้วยนะ เห็นปะโกงจัดนะนี่ขนาดแบบใส่ตัวไม่ค่อยเก่งมานะ ผมยังตึงขนาดนี้นะ ผมใส่ตัวเก่งมาแล้วตึงขนาดไหน เออขนาดเวลร้อยอ่ะอะ ใครที่อยากได้นะก็อย่างที่ผมบอกไปนะตอนนี้มันก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะซึ่งแจกเพชรแล้วก็แจกตัวแสงมืดนะตัวแสงมืดแล้วก็มาเปิดได้เอาเพชรมาเปิดได้นะครับก็ใครที่เปิดได้แล้วก็สามารถทำการปั้นนะปั้นแล้วก็มาทำการ test ได้เลยนะอ่ะตอนนี้ก็ด่านพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยคือไม่ได้ยากเย็นเลยขนาดนั้นเพราะว่าผมมันตึงเกินต้านไงโอเคแล้วก็ถ้าถ้าแสงมาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะรีบเก็บเพชรแล้วก็มาทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมนะแต่ว่าตอนนี้ผมต้อง รอนะครับรอในด่านอ่านี่ก่อนประตูมิตินี่ครับประตูมิติธาตุมืดนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะพยายามหาตั๋วมาเปิดให้เป็นร้อยยี่สิบนะเพื่อที่จะให้ passive ของมันทำงานแล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ได้ทำการรีวิวตัวละครใหม่ให้ทุกคนได้รับชมแล้วนะก็คือโคนี่ผู้พิพากษาจันทราเองว่าตอนนี้ผมแพ้ไง <laughs> ก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบนะครับอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับส่วนใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม